ตั้งได้โดยที่ปากท้องของพี่น้องประชาชนชาวไทยผู้ประกอบการไทยจะได้รับผลกระทบที่จำกัดกว่านี้และได้ผลกว่ามาตรการและอาจจะได้ผลมากกว่ามาตรการที่เป็นอยู่ก็ได้นะครับ ทางคณะกรรมาธิการการทหารเนี่ยนะครับก็ได้ประชุมหารือกันนะครับเกี่ยวกับนะฮะเส้นทางการเงินนะครับแล้วก็การเชื่อมโยงของกลุ่มทุนนะครับที่ประเทศกัมพูชานะครับที่อาจจะเชื่อมโยงกับการก่ออาชญากรรมนะครับที่ประเทศไทยนะครับ ว่าจะมีกลไกในการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับที่สามารถดำเนินงานได้ตามกฎหมายนะครับ ประโยชน์แรกเลยนะครับก็จะได้เป็นการปกป้องนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับให้ปลอด ภัยจากอาชญากรรมไซเบอร์ต่างๆซึ่งเราคง ต้องพูดถึงนะครับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็พนันออนไลน์นะครับแล้วก็ยังมีเงินสีดำนะครับจากธุรกิจผิดกฎหมายต่างๆและที่น่ากลัวที่สุดนะครับก็คือการค้ามนุษย์แล้วก็การค้ายาเสพติดด้วยนะครับ คืออย่างนี้ครับ คือ ข้อเสนอเนี่ยนะครับที่เป็นไปได้นะครับก็คือว่า เบื้องต้นเนี่ยนะครับเราเชื่อครับว่าทางปปงเองนะครับแล้วก็สอทเนี่ยนะครับนะหรือตำรวจไซเบอร์เราเนี่ยน่าจะมีศักยภาพแล้วก็น่าจะมีข้อมูลระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับถึงธุรกรรมทางการเงินนะครับการโอนเงินไปมาระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชานะครับเพราะว่าในทุกๆนะครับเงินนะครับที่ตั้งแต่ 700,000 บาทขึ้นไปเนี่ยนะจะต้องรายงานให้ปปงทราบอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับเงินของฝั่งเราที่ข้ามไปทางกัมพูชาเงินที่กัมพูชาข้ามมาที่ฝั่งเรานะครับอันนี้นะครับเรามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าเกิดจะเป็นเงินสดหรือเงินกระดาษนะครับ ก็เข้าใจว่า ก็ต้องขออนุญาตทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือศุลกากรในการขนเงินนะหมายถึงเงินสดนะครับนะถ้าเงินอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยปปงทราบอยู่แล้วถ้าเป็นเงินสดนะครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติเราแล้วก็ทางศุลกากรก็มีข้อมูลอยู่แล้วซึ่งทั้งปปงแบงก์ชาติแล้วก็ศุลกากรเนี่ยทางคณะกรรมาธิการการทหารก็จะขอข้อมูลนะครับเส้นเงินนะครับหรือว่าการโอนเงินนะครับ transaction ต่างๆย้อนหลัง10 ปีจากหน่วยงานทั้ง3นะครับเพื่อจะพิจารณาการเติบโตนะครับของธุรกรรมทางการเงินระหว่างไทยและกัมพูชาเนี่ยนะครับเพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ต่อไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดณวันนี้เนี่ยทางท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารเนี่ยนะครับ สั่งการอย่างจริงจังนะครับให้ทางปปงและสอทเนี่ยนะครับนะเร่งทำงานนะครับกับหน่วยงานนานาชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาก็ดีนะครับหรือว่า ตำรวจนะครับหรือว่าหน่วยงานนะครับจากต่างประเทศต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำงานได้เลยครับ นะทั้งข้อมูลการฟอกเงินการขนถ่ายเงินนะครับธุรกรรมที่ผิดปกติต่างๆนะครับและถ้าเกิดเราพบนะครับความผิดปกติเนี่ยเราเชื่อว่าอย่างนี้ครับว่าจากข้อมูลเนี่ยที่เราได้ ปรารภกันในกรรมาธิการเนี่ยเราเชื่อว่าแล้วก็มีความเป็นไปได้ครับว่าอาจจะมีธุรกรรมทางการเงินเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นที่ประเทศกัมพูชานะครับ กับประเทศที่ถูกขึ้นบัญชีดำจาก FATF นะครับ FATF ก็คือ Financial Action Task Force นะครับซึ่งเป็นองค์กรป้องกันการฟอกเงินและ การเงินนะครับที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายนะครับ ถ้าเกิดปปงครับนะครับ ก็รายงานนะครับนะเส้นเงินที่ผิดกฎหมายนะครับธุรกรรมที่เข้าข่ายการกระทำความผิดนะครับหรือผิดเงื่อนไขของ FATF นะครับให้กับทาง FATF ทราบนะครับผ่านกลไกนะครับที่เรียกว่า International Cooperation Review Group นะครับหรือ ICRG นะครับ ซึ่งก็จะมีการประชุมกันนะครับและถ้าเกิดเราพบเช่นนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดเหตุเช่นนั้นเนี่ยกับประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับ ทาง FATF นะครับก็อาจจะพิจารณาเนี่ยนะครับก็อาจจะขึ้นเป็นบัญชีสีเทานะครับหรือ Grey List หรือ Black List ตามลำดับ ซึ่งข้อดีก็คือว่า ก็จะได้เป็นการสกัดกั้นนะครับนะการประกอบนะครับอาชญากรรมทางไซเบอร์ที่ส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนคนไทยด้วย ดังนั้นเนี่ยโจร พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะลดลงประชาชนก็ปลอดภัยเวลารับโทรศัพท์เวลาจะโอนเงินก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลาจะกดลิงก์อะไรนะครับก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับพนันออนไลน์ต่างๆก็จะได้สงบแล้วก็ยุติลงซึ่งก็นี่คือผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในกรณีนี้นะครับเราเชื่อว่า เราสันนิษฐานว่านะครับ อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับฮุยวันด้วย นะครับ ซึ่งฮุยวันเนี่ยนะครับก็เป็นนะครับเป็นถือว่าเป็นแหล่งเงินนะครับที่สำคัญที่เชื่อมโยงกับทางฮุนเซนและฮุนมาเนตนะครับเราเข้าใจว่านะฮะ หน่วยปราบปรามการฟอกเงินสหรัฐหรือว่าอินเซนเนี่ยนะครับก็ดำเนินการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ติดตามในกรณีนี้อยู่ซึ่งถ้าเกิดรัฐบาลเนี่ยเรามีความตั้งใจจริงใจเนี่ยก็สามารถทำงานร่วมกันกับประเทศสหรัฐอเมริกาหรือหน่วยงานฟินเซนได้เลยนะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยครับที่บอกว่า มีข้อสันนิษฐานว่ามีการทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยนะครับระหว่างฮุยวันนะครับกับแฮกเกอร์แล้วก็กลุ่มบางกลุ่มนะครับในประเทศนะครับที่ติดแบล็คลิสต์ของ FATF นะครับนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็รายงานนะครับผ่านไปยัง ทาง ICGR เนี่ยนะครับ ก็เป็นไปได้สูงมากครับว่าที่จะต้องมีการจัดการแล้วก็ขึ้นบัญชีสีเทานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประเทศกัมพูชาเนี่ยก็ถูกขึ้นบัญชีสีเทานะครับตั้งแต่ปี 2019 นะครับเพิ่งจะปลดบัญชีสีเทาได้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2023 เท่านั้นเองนะครับและถ้าเกิดว่าเรามีหลักฐานเส้นเงินต่างๆนะครับที่เชื่อมโยงกันกับไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกรรมกับประเทศที่ติดแบล็คลิสต์ของ FATF ซึ่งตรงนี้สำคัญเพราะว่ามันมีความเชื่อมโยงกับการก่อการร้ายสากลด้วยนะครับก็จะเป็นมูลเหตุนะครับถ้าเกิดหลักฐานชัดก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้ประเทศกัมพูชาเนี่ยกลับไปติด grey list หรือบัญชีสีเทาหรืออาจจะถึงขั้นติดบัญชีสีดำซึ่งถ้าเกิดบัญชีสีดำนั่นหมายความว่าธุรกรรมทางการเงินต่างๆนะครับในประเทศกัมพูชาเนี่ยก็จะถูกตรวจสอบอย่างหนักนะครับและในหลายกรณีเนี่ยก็จะถูก ห้ามทำธุรกรรมด้วยซ้ำไป ซึ่งก็นอกจากประเทศไทยจะได้อานิสงส์แล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้โลกใบนี้เนี่ยนะครับก็ปลอดจากอาชญากรรมไซเบอร์ด้วยนะครับซึ่งนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศทางฝั่งยุโรปเนี่ยนะครับโดยเฉพาะฝรั่งเศสเนี่ยก็ให้ความสนใจอย่างมาก และก็อีกข้อเสนอหนึ่งนะครับซึ่งระหว่างการประชุมนะครับก็อยากจะร้องขอไปยังที่ท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับว่า ก็ควรจะเร่งนะครับสั่งการนะครับให้มีคณะทำงานในการที่จะเร่งแก้ไขปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมไซเบอร์ทั้งหมดนะครับแล้วก็พิจารณานะครับลงนามนะครับให้สัตยาบันนะครับ ในอนุสัญญานะครับสหประชาชาติว่าด้วยอาชญากรไซเบอร์ 2024 หรือที่เรียกว่า UN Convention Against Cybercrime หรือ UNCC 2024 ซึ่ง ถ้าเกิดเราจะเป็นประเทศที่ร่วมก่อตั้งหรือร่วมลงนามนะครับร่วมก่อตั้ง UNCC เนี่ยก็ต้องลงนามภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2569 ซึ่งการเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง UNCC นี่มีความหมายมากนั่นหมายความว่า คือถ้าเรา ตรวจพบนะครับว่ามีการทำอาชญากรรมไซเบอร์ในราชอาณาจักรเราเนี่ยนะครับแล้วตอนนี้ต้องยอมรับแล้วครับว่าการทำอาชญากรรมไซเบอร์เนี่ยมันมีการโยงใยไปทำกระทำผิดกฎหมายนะครับเช่นหลอกเงินจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปแล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเงินไปแล้วก็มีการโอนเงินเปลี่ยนไปเป็นคริปโตโอนไปยังเงินโอนไปยังต่างประเทศประเทศนั้นประเทศนี้เราก็สามารถที่จะขอความร่วมมือจากภาคีสมาชิกนะครับในการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนและก็ดำเนินคดี ข้ามนะครับข้ามประเทศได้ก็เป็นความร่วมมือระหว่างประเทศที่จะสกัดกั้นอาชญากรรมนะครับไซเบอร์ด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็เราก็สันนิษฐานว่านะครับว่าแหล่งการทำอาชญากรรมไซเบอร์นะครับแหล่งใหญ่แห่งหนึ่งในภูมิภาคก็อาจจะเกิดขึ้นที่ประเทศกัมพูชานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นผลดีแล้วก็ที่บอกว่าถ้ามีความเกี่ยวพันโยงใยกับฮุยวันนั่นก็หมายความว่าจะกระทบกระเทือนนะครับถึงส่งผลกระทบนะครับต่อกระเป๋าสตางค์และแหล่งทุนนะครับของฮุนเซนและฮุนมาเนตทันที ผมว่าสิ่งที่กังวลเดียวตอนนี้ที่นายกรัฐมนตรีกังวลมีอยู่แค่กังวลเดียวและสังเกตว่านายกรัฐมนตรีท่านไม่เคยตอบและไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยครับหลังจากที่ทางฮุนเซนได้ให้สัมภาษณ์ว่า ก็เดี๋ยวผมก็เจอว่าฮุนเซนให้สัมภาษณ์หลังจากที่ผมพูดถึงลียงพัฒน์แล้วก็มงลิทธีนะครับ ฮุยวันเนี่ยสัก 2-3 วันนะฮุนเซนก็บอกว่า เดี๋ยวจะเปิดชื่อนักการเมืองไทยซึ่งมีอยู่7คน ที่ไป ฟอกเงินที่ประเทศกัมพูชา วันนี้นะครับจากการหารือกันในกรรมาธิการเราก็งงครับว่าถ้าเปิดมาแล้วกลัวอะไร ผมก็ทราบแล้วแล้วก็มีข้อสันนิษฐานแล้วว่าถ้าเปิดมา7ชื่อนี้นะครับแล้วพบว่า ใน1ใน7 2ใน7 3ใน7หรือกี่คนก็ตาม มีรายชื่อเป็นรัฐมนตรี หรือเป็นเครือญาติของรัฐมนตรี หรือเป็นเครือญาติของนายกรัฐมนตรี และในกรณีที่เป็นรัฐมนตรี จะเกิดปัญหาอะไรขึ้นครับ ก็คือรายงานบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.อันเป็นเท็จ ร่ำรวยผิดปกติ แล้วก็อาจจะ มีความเกี่ยวพันกับการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งถ้าเข้าข่ายของการกระทำความผิดในการทุจริตคอร์รัปชันก็จะเป็นความผิดมูลฐาน นะครับที่ปปง.สามารถเข้าไปสืบแล้วก็ยึดอายัดทรัพย์ นะให้ตกเป็นของแผ่นดินได้ตามกฎหมายของปปง.ต้องตั้งข้อสังเกตว่านี่คือความกังวลที่อยู่ในใจของท่านนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยมาตรการตรงนี้นะครับผมอย่างนี้ครับ ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีเลือกใช้มาตรการการปิดด่านถ้าท่านไตร่ตรองดีแล้วผ่านสภาความมั่นคงแห่งชาติดีแล้วนะครับ ท่านก็สามารถดำเนินการได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมยืนยันว่าการปิดด่านเนี่ยมันส่งผลกระทบโอเคใช่ครับกับประชาชนในฝากฝั่งกัมพูชาแต่อย่าลืมว่าก็ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการและก็ประชาชนชาวไทยเช่นเดียวกันซึ่งณวันนี้เรายังไม่เห็นมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาไม่ว่าจะเป็นการพักชำระหนี้ทั้งต้นทั้งดอกหรือสินเชื่อนะครับปลอดดอกเบี้ยปลอดค่างวดที่ออกมาช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการและประชาชนที่ทำกิจการการค้าชายแดนที่กัมพูชาอย่างน้อย7จังหวัดเลยนะครับ ถ้าเราจะยืนระยะในการปิดด่านนะครับถ้ามีความจำเป็นผมนะครับก็ไม่ได้เห็นแย้งแต่ผมยืนยันว่าเราจำเป็นต้องมีมาตรการในการช่วยเหลือผู้ประกอบการชาวไทยและก็ประชาชนชาวไทยเพื่อให้สามารถยืนระยะในการดำเนินมาตรการกดดันทางเศรษฐกิจได้ เราทิ้งประชาชนคนไทยไม่ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเรามีมาตรการที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนที่น้อยกว่านั้นแล้วพุ่งเป้าไปที่นะครับกระเป๋าสตางค์หรือแหล่งทุนของคุณเซนและคุณมาเนตโดยตรง อย่าปล่อยให้คำขู่ของคุณเซนที่บอกว่ามีนักการเมือง7คนที่มาฟอกเงินที่กัมพูชาทำให้นายกรัฐมนตรีถึงขั้นไม่กล้าพูดอะไรในเรื่องประเด็นนี้เลยไม่กล้าพูดถึงไม่กล้าเอ่ยถึงไม่กล้าแม้กระทั่งจะคิดถึงมาตรการนี้เลยนะแล้วเรายืนยันว่าเป็นมาตรการที่ได้ผลและเรายืนยันว่าถ้าเราทำได้เราจะสามารถกดดันให้ทาง คุณเซนและคุณมาเนตนะครับเข้ามาเจรจากันอย่างสมเหตุสมผลโดยยึด MOU 13 เป็นที่ตั้งได้โดยที่ปากท้องของพี่น้องประชาชนชาวไทยผู้ประกอบการไทยจะได้รับผลกระทบที่จำกัดกว่านี้และได้ผลกว่ามาตรการและอาจจะได้ผลมากกว่ามาตรการที่เป็นอยู่ก็ได้นะครับ